ก่อนนี้ครับการพามานะครับกับ งานนะครับหรือว่าเป็นงานขอบคุณนะครับ volunteer นะครับ ต้องบอกว่า volunteer เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆครับกับงานบอลโลกนะครับจะอยู่ทุกสนามอยู่กระจายตามจุดต่างๆ คือคอยบริการคอยให้ข้อมูลนะครับกับแฟนบอล ไม่มี volunteer นี่บอลโลกจะเดินไม่ได้เลยนะครับและพวกนี้ จิตอาสามากๆนะครับคือมาสมัครแล้วต้องผ่านการสอบคัดเลือกนะครับ แถมยังไม่ได้เงินนะครับคือมาทำแบบฟรีๆด้วยใจรักจริงๆ แต่ว่างานนี้ครับมี2นะครับอดีตนักเตะดังนะครับคนหนึ่งคือมิเชล ซากาโดนะครับอีกคนหนึ่งคือชูโรบาปิสตานะครับก็มาร่วมเป็นแขกด้วยนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยเป็น ทูตของฟีฟ่านะครับก็คือ ถือว่ามีตำแหน่งที่มีเกียรติมากๆแล้วก็ให้เวลามากับการมาชมใน Volunteer Center นะครับที่สนามลูสกิสเตเดียมในมอสโก ถ้าจะมีการโชว์ปิงปองครับก็เรียกเสียงเฮได้นะครับ เล่นบอลโต๊ะเล็กมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมีการพูดคุยกับ volunteer นี่คือสิ่งที่ดีนะครับเจ้าภาพรัสเซียนี่ เรียกว่าไม่ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้นะครับมีการ จัดงานปาร์ตี้ขอบคุณ volunteer มีการเต้นด้วยครับนี่ครับ รอยยิ้มนะครับของ volunteer การได้ถ่ายรูปกับสตาร์ดังแค่นี้ทุกคนก็ happy แล้วครับ สังเกตว่า volunteer นี่มีทั้งคนอายุเยอะนะครับมีทั้งผู้ชายผู้หญิงหรือว่ามีครบครับไม่ใช่แค่ว่าเด็กๆมาทำกัน ใจอย่างเดียวครับล้วนๆครับเงินไม่ได้นะครับมาทำแล้วก็ต้องมีความเหนื่อยล้าแต่ทุกคนก็นี่ครับ happy นะครับยิ้มกันได้ สาวๆนะครับมากัน เดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับ2 volunteer ดูว่าเขามองยังไงบ้างกับการมาทำในบอลโลกคราวนี้ครับ นี่ครับอยู่กับ volunteer 2คนนะครับก็เป็นคนจิตอาสามาช่วยบอลโลกคราวนี้นะครับ Hello
Hello.
Where are you from?
I'm from Sri Lanka.
And you?
And I'm from Kazakhstan.
Okay, and why do you come to be volunteer?
Because this is the most global event, so I had a dream to participate this kind of an event. So finally, it has come to an end true. Like,
And how can do you become to volunteer? You need to test or anything?
Yeah, of course.
Yeah.
Before like 1.5 years ago, they have advertised it in the internet, and we applied through the online. And then we had to go through some of the tests like online interviews and online training as well. So I think so many people in the world have applied for this. So finally, we are fortunate to be a part of this.
More than 20,000 want to be the volunteer all over the world, right?
Oh yes, yeah.
Yeah.
You happy to be work here?
Yeah. We love football, and this is so very big
No money is not important. You work with your heart, right?
Yeah, from
Yeah.
Passion.
heart. <laughs>
Oh yes, very much. You know, volunteers doesn't get paid. Like they don't get a salary for this.
Yeah.
But here people work with so much of passion, like the love of the football and to be a part of this event is that's enough.
Now only four teams left in the World Cup:
Yep.
France, Belgium, England,
Yep. Yep.
and Croatia. Which team you think to be win the World Cup? <laughs>
It's very tough for me. I think France and Belgium looks very strong.
Yeah.
I wanted them to be in the final, not in the semi-final actually. <laughs>
I think the friends.
France.
Yeah.
Okay, thank you.
Yeah.
Спасибо. Thank you.
Thank you very much.
Thank you. โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดครับสองคนนี้ คนหนึ่งศรีลังกา คนหนึ่งคาซัคสถานนะครับ แล้วก็มาเป็น volunteer ที่รัสเซีย คือคนกว่า 20,000 คนมาสมัครทั่วโลก แต่ว่าเขาสองคนเนี่ยได้รับเลือกนะครับ ผ่านการ test มากมายครับ ทั้งข้อเขียนสอบสัมภาษณ์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มาทำด้วยจิตใจไม่มีเงินได้สักบาทเดียวแล้วครับ ก็ทุกคนก็ภูมิใจมากๆครับผม สุดท้ายก็ถามเขาเรื่องแชมป์บอลโลกนะครับ ก็ขำๆไปเขาก็มองว่าเป็นทีมฝรั่งเศสครับผม Thank you.
Thank you.